โอเค เอาละอัดแล้วนะ สำหรับงูงูปลาปลานะฮะ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ deck Vanguard Dear Days นะฮะ แล้วก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ มันจะถึงยอด 100 Subscribe แล้ว นะ ก็ ฝากกดติดตามด้วยวันนี้เรา หยิบThe Kairi Deck นะครับ Bermuda Think Tank นะ มาเล่นนะ เหมือนเริ่มที่ ride deck ก่อนเลยนะครับ เมียนนะ เมียนนะครับ เริ่มบน2 draw การ์ด แล้วก็เกรดหนึ่งนานามินะฮะ นานามิครับ เทคแรกบอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Vanguard เลือกเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop อะ call ลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ได้นะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี เอ้ยไม่ใช่ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง rear guard การ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่ม 2,000 จนจบ turn นะ ดูเทคแรกไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะ ก็คิวละนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเลือก rear guard ของตัวเองขึ้นมือนะ แค่นั้นเอง แล้วถ้าอยู่ช่อง rear guard ถ้า boost ก็พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 แล้วนี่ไคลิ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะครับ soul blast 1เลือก2 rear guard เอาขึ้นมือได้ เทคที่2บอกว่าถ้า at the end of battle ที่การ์ดใบนี้โจมตีนะ ถ้า personal ride ก็เลือก2การ์ดจากบนมือ call ลงมาสู่ช่อง rear guard ได้ เบอร์มิวดาชัดเลย อันนี้เกียร์4ไคลีนะฮะ All your rear guard ที่ลง rear guard ทั้งหมดที่ลงใน turn นี้นะครับ พลังโจมตีบวก 5,000 แล้วการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าใน soul ติดมีการ์ดที่ชื่อไคลีอยู่ก็ เลือก2 rear guard return นะครับ ขึ้นมือ แล้วก็ call 2 rear guard ลงมาได้ใช้คู่กับเทคแรกนะ โคตรโหด พูดเลย ผมคิดอยู่จะเปลี่ยนอะไรดีไหม อันนี้คือการ เล่น จัดปุ๊บเล่นปั๊บ เอลิสนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีนะ ถ้า Vanguard ติดชื่อไคลิแล้วก็ น่าจะเป็นเกรด4นะเอสเตอร์ไซส์ ใช่ไหม โอเคแต่น่าจะ ต้องใช้เกรด3นะ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้า Vanguard ติดชื่อเป็นเกรด3อะ counter blast เลือก การ์ด1ใบ จากบนมือ call ลงมาสู่ช่อง rear guard ได้นะครับ โอเค ใส่ภาษีนะ ไม่รู้ว่าเราผิดพลาดหรือเปล่า โรปปี้นะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ช่อง G Guardian โชว์การ์ดไคลีจากบนมือนะครับ ก็ shield เพิ่ม10,000อู้ดีเลย แล้วการ์ดใบนี้เลียนา เมื่อ rear guard ถูก return ขึ้นมือนะครับ counter blast 1เลือก Vanguard กับการ์ดใบนี้พลังโจมตีเพิ่ม 5,000 โหดมากนะ แล้วก็ Sentinel ใส่มา 3 นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Blitz Order เพิ่มมา 1 นะ แล้วก็ Era เมื่อการ์ดใบนี้ boost โจมตี hit Vanguard return การ์ดใบนี้ขึ้นมือได้นะฮะ ใส่มา 3 นะ แล้วก็ตัวนี้ Superior Ride นะครับ เป็นเกรด4 ถ้า Vanguard ของเราเป็นชื่อไครินะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3หรือมากกว่า counter blast 1 search การ์ดจากใน deck ใน soul ใน drop หรือ เลือกเกรด4ไคริลงมา ride ในสภาพ stand นะครับ แล้วก็สับกอง เทคในช่อง G Guardian นะครับ ถ้า Vanguard เป็นติดเป็นเกรด4ไคริ shield เพิ่ม10,000โอ้ การป้องกันสุดยอดแน่หนา heal ก็ใส่เป็นธรรมดานะครับ 15,000 Over trigger ปกตินะ
どのファイ トをする？
นี่ ชนะมา2 win เพราะว่าผมไปเล่นนอกรอบนะ ไปเล่นไอ้นี่มา ราจิเวล ทำคอนเทนต์แล้วเล่น deck ที่ไม่ถนัดเดี๋ยวมันจะแบบ อู้อู้เอา มันจะตกไปศูนย์นะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ อัดหรือยังวะ ไหนดูซิ อัดแล้ว 4 นาทีแล้ว ฝรั่งเขาเร่งกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย frame rate ตก X ซะหน่อย
どのファイトをする？
ไม่เป็นไร ถ้าไม่เจอเดี๋ยวค่อยไปตัดคลิป นะ คิดอยู่ผมจะ ปรับดาจิเวลใส่เครเนียมเบอร์เนอร์ดีไหม ตัว counter charge อะ เรารู้สึกแบบโดนกักแดมแล้วมันแบบไม่สนุกเลย แต่ก่อนอื่นอย่านอกเรื่อง มาเจอเคลลี่หน่อย ใครก็ได้ ใครก็ได้ มาเลย ใครก็ได้ ใครก็ดี อะไรวะเนี่ย
対戦希望。
อ่ะเจอแล้วคุณ player อัสซาซา โอเคโอ้โหอ่านแชทเพลินเลยไม่ได้ อ้าว โหเดือดอีกแล้ว อ้าว ใจเย็น ขั้นแรกเราต้องเก็บ กูเริ่มคนที่เท่าไหร่เนี่ยคนสองป่ะ เอ้า เชื่อเอ้ย เอาเก็บเกรดสี่ไว้ก่อน
スタンドアップ、Vanguard。スタンドアンドドロー。
โชโจโรจิเหรอ โอเค เรา call เป็นเกรดหนึ่ง นะครับ
ライト。
ปึ๊บ โอ้ skill text
能力発動。
call สู่ช่อง boost hit Vanguard return การ์ดใบนี้ขึ้นมือเอาไป
スペリオルコール。
จบเธอละ
ターン終了。
ไม่พ้นกันดีว่านะ
私のターン、
ผมว่า
ドロ
แคนแดง
ー。ライド。
โอ้โชโจโรจิเว้ย มาสนุกกัน
スキル発動しちゃおう。
เกรดสองมันต้อง counter blast อะไรไหมเอ่ยไหนดูซิ
スキル発動。
ไม่นะ deck นี้มันค่อนข้างไม่ได้ใช้ counter blast เท่าไหร่ อันนี้ soul blast อย่างเดียว
スキル発動しちゃおう。Vanguard にアタック。ノーガード。ダメージチェック。
โอ้ไคลีสอง
Vanguard にアタック。
การเราพร้อมแล้วกาไปเลยฮิวทริกเกอร์
ガード、ドライブチェック。ドロートリガー。
โดโร
パワープラス。
ดูกันว่า
ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เรา call ไปเลยแล้วกันนะ โอเค เราทิ้งเป็นไคลิเกรดสาม
ライト。
หลังจากนั้น เทคไม่มีอะไรแล้ว
コール。
โอเค คอ
コール。
โชโจโรจิมันไม่น่ามี retire นะเราก็นี่ก่อนเลย
コール。
อุ๊ยเฮียการ์ดเหลือใบเดียวเอง
リアガードを攻撃。
การ์ดเปล่า
ノーガード。
ヴァンガードを攻撃。
Vanguard boost โจมตีครับ ได้ข่าวว่ามันจะเอาขึ้นมือนะไปนี้
能力発動。
skill เอาเกรด2ขึ้นมือ เช็คครับ counter blast 1
能力発動。
นี่คู่นี้พลังโจมตีเพิ่ม 5,000
パワープラス。
ใบนี้ด้วยเออ
パワープラス。
นั่นแหละ
ノーガード。
ถ้าการใบนี้ฮิตก็เอาขึ้นมืออีก
ドライブチェック。
เฮ้ย ไคลี่มาถี่ไปแล้วนะ
ダメージチェック。
โอเค skill ครับ เอาขึ้นมือ
能力発動。
หลังจากนั้น rear guard โจมตี
ヴァンガードを攻撃。
โอ้ combo คอมจอย combo คอมจอยฮะ
ノーガード。ダメージチェック。フロントトリガー。パワープラス。
การ์ดใบนี้
ターン終了。
shield เพิ่ม เอ้ยไม่ใช่ดิ
私のターン、ドロー。
ถ้า boost hit อ่ะ ตัวไหนวะที่มัน
ライド。
อ่ะ
スキル発動。
เอ ยังสับสนอยู่นิดนึง 2กับ1ครับ เอาเลือก1ใบขึ้นมือนะ เอาเกรด1แน่นอน ใช่ไหม
スペリオルコール。
อีกใบหนึ่งคอ แล้วก็ใช้เทค ว้าว โอ้ my god โอ้ my god
スキル発動しちゃおう。バインド。
เอาเป็นว่าตัวนี้ยังใช้เทคไม่ได้นะ เพราะว่ามัน
スキル発動。
อุ้ย
バインド。
เทคการ์ดใบนี้ 1 2 อยากไลฟ์เป็นเกรด4แล้ว
コール。
โอ้ใส่ตัวนี้ด้วยเหรอ
ヴァンガードにアタック。
โนก็
ノーガード。ドライブチェック。ダメージチェック。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเช็คได้ PG แล้วกู
ヴァンガードにアタック。
drop ได้ PG วันแน่ ไม่การ์ด
ノーガード。ダメージチェック。ターンエンド。私のターン、ドロー。
เฮ้ย โตโร่ไหลเป็นเกรด3
ライド。
ไคลี่ ไม่มีเทคเหรอ
コール。
คอ หลังจากนั้นคอ
コール。
คอ
リアガードを攻撃。
ตีข้างก่อน เรียกการโทกิคิ อะไรอ่ะ เอ้า โอ้ปะโถเอ้ย
ノーガード。
เสร็จครับ เอาขึ้นมือ ใช่ไหม อะเดะ
Vanguard を攻撃。
อ๋อ ไอตัวนี้เองปะโถเอ้ย skill ครับ soul blast
能力発動。
เอาสองใบนี้แหละ ขึ้นมือ โจ เทคครับ counter blast 1
能力発動。
พลังของ Vanguard เพิ่ม
パワープラス。パワープラス。
5,000 แล้วก็ได้ครั้งไหม ใช้ไปเลย
能力発動。
เราไม่น่ามีตัวใช้แล้ว
パワープラス。パワープラス。
ข้างนี้ 28,000 ใช่ไหม เออ 28,000นี่ 23,000
ノーガード。ドライブチェック。ドライブチェック。
ไอ้เหี้ย
ダメージチェック。Vanguard を攻撃。
เป็นคำสาปหรือไง ถึงต้อง no trigger อย่างนั้น
ノーガード。
เอาละ
ダメージチェック。
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราต้องรีบใช้ Bit Order เธอนี้
私のターン、ドロー。
บ้าเอ้ย ลืมไป เกรด4นี่มา อะเดะ
スキル発動。バインド。
โอ๊ะ ทำอะไรได้
コール。
ใส่หมูนิดหน่อยอ่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ กำลังจะบอกว่าไม่ต้องก็ได้
หมดหรือเปล่า หมูร้อน ร้อนนะร้อน
スペリオルコール。パワープラス。
มันทำอะไรได้ทุกคน
スキル発動。
มันจะโหดไหมนะ
スキル発動。スペリオルコール。スキル発動。パワープラス。スキル発動。スペリオルコール。コール。
โอ้
リアガードにアタッ
เอ๊ะ เออปล่อย
ク。ノーガード。
ヴァンガードにアタック。
Perfect Guard ทิ้งไคลิไปเลย เพราะเรา ride เป็นเกรด 4แล้ว
ブリッツオーダー。完全防御。ドライブチェック。ドライブチェック。
คือยังไงวะมันตีได้หมดเลยเหรอ
ヴァンガードにアタック。
เฮ้ยเฮียตีข้างหลัง บ้าไปแล้ว
ノーガード。被害甚大。ダメージチェック。
โอ้
ヴァンガードにアタック。ノーガード。
หมดมือทุกคน
ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
โอ้โห ก็
ガード。ターンエンド。スタンドアンドドロー。
เอาละ เฮ้ยสงสัยต้องเอาการ์ดจาก drop ซะละ เคาน์เตอร์บลัส
能力発動。
เอาการ์ดจาก deck แล้วกัน
スペリオルライド。
ชื่อ โดด คอ
コール。
คอ
コール。
โอเค ไปเลย 18,000 โจมตี
ヴァンガードを攻撃。
เหวอเลยผมนึกว่าโชโจโรจิไอ้บ้าเอ้ย
ノーガード。ダメージチェック。
โอเค
能力発動。
return ขึ้นมือครับ หลังจากนั้นครับไคลิโจมตี
ヴァンガードを攻撃。
การ10,000หลังจากนั้น
インターセプト。
ไคลิโจมตี
ヴァンガードを攻撃。
skill ครับ
能力発動。
เบอร์มิวด้าจิงแจ้ง1 2ขอเป็น2ใบนี้
スペリオルコール。ガード。ドライブチェック。ドロートリガー。
Draw trigger
パワープラス。ドライブチェック。ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้ฮิวฮิวฮิวว้าว
パワープラス。
Power Plus ยังล็อก ไปเลย 23,000
Vanguard を攻撃。カード。
ไคลี่ที่เป็นเกรดสีโจมตี
Vanguard を攻撃。
การ์ด2ใบ ถ้ามีฟอนต์ก็ใบเดียว แห้งเลยกู
スキル発動。
ทำไมพวกนี้มันตีจากแถวหลังได้นะ โชว์การ์ดไคลี่เหรอ
ターン終了。
ว้ายไม่มี
スタンドドロー。
ชิคหายแล้ว ดูจากทรงแล้ว critical เขาออกมาแค่2ใบนะ
スキル発動。
บ้าเนี่ยมันตีได้หมดเลยเหรอ
スペリオルコール。
โอ้ ขอ trigger สักใบลูก <coughs>
スキル発動。バインド。
ริเวอร์ไคลิ แต่ดูท่าจะไม่มีฮะ
スキル発動。スペリオルコール。
สนุกดี เบอร์มิวดา ขอ trigger สักใบเส
Vanguard にアタック。
การ์ด
ガード。
ไอ้ข้างเนี้ยตีมาเราปล่อย เพราะมันเยอะไป
ヴァンガードにアタック。
โนการ์ด
ノーガード。
ใส่ฟอนต์มา
ドライブチェック。
ไม่เจอหรอกขี้
トリガー。パワープラス。ドライブチェック。ヒールトリガー。パワープラス。
จะหนักจะเต็มแบบนี้เลยล่ะ
被害甚大。ダメージチェック。Over トリガー。
โย เลือกให้ถูกตัว
パワープラス。
โย หมอสุนินโย <laughs>
Vanguard にアタック。
อันนี้เราไม่ประมาทนะฮะ 2ไดรฟ์
ガード。ドライブチェック。ドライブチェック。フロントトリガー。パワープラス。
ลอดตัวไปที
リアガードにアタック。
เอาเลยเก็บไปให้หมด
ノーガード。
เจอหมอสุนินโยกูเนี่ย
リアガードにアタック。
โนกาด
ノーガード。ターンエンド。スタンドアンドドロー。
ฟอนต์เหรอ อ่า
コール。
โค เอ่อ โค
コール。
มันเอา2ใบนี่เนาะ บูทอียูเวนการ์ด อาสเตอร์แคลรี่ก็ไม่ได้อยู่ดี ไปเลย
Vanguard を攻撃。ノーガード。ダメージチェック。ドロートリガー。
ดวงดีซะด้วย เฮ้ยเฮีย3-2 แล้วเหรอ
パワープラス。リアガードを攻撃。
โจมตี โอกาสเหรอ
ガード。
ไคลี่ซัง ช่วยที
Vanguard を攻撃。
โยหมอสุนินโย
能力発動。
หมอสุนิน หมอสุนินโย คอ อือ
スペリオルコール。能力発動。パワープラス。
โอ้ ดีจัง ว้าว
カード。ドライブチェック。
First check ไม่เจอ
ドライブチェック。
Second check โอ้โห บอร์ด กูยอมเลยได้ไหมเนี่ย
ドライブチェック。フロントトリガー。
Front trigger
パワープラス。
การยิบย่อยซะมึง
Vanguard を攻撃。カード。
ยังหรอกโจมตี
Vanguard を攻撃。カード。ターン終了。スタンドドロー。
Stand up หนึ่งสองสาม
スキル発動。
ทำอะไรอ่ะ
バインド。
บายการ์ด ขออ่านเทคแป๊บ อ่าฮะ ยอมไป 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 เร็วกูจะไปทำงานแล้ว
Vanguard にアタック。
13,000การ์ดด้วยเนี่ยแหละ
インターセプト。
เพลง
Vanguard にアタック。
การ์ด ฟอนต์
ガード。ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
อ่ะ ยาวไป
パワープラス。
เอ๊ะ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
เฮ้ย บ้า
パワープラス。世界甚大。ダメージチェック。
ทำไมเสี่ยงงั้นน่ะ
クリティカルトリガー。
โอเค ชนะละ
クリティカルプラス。パワープラス。
มึงยังได้ดอเลย
完全勝利。
<laughs> I had fun โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครที่ก็ทุลักทุเลกันไปนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
どのファイトをする？どのデッキを使う？どのファイトをする？
เจอกันใหม่คลิปหน้าไปทำงานก่อน
どのモードで遊ぶ？
แล้ว